สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพาทุกท่านเดินทางไปไหว้พระทำบุญและชมความงดงามของวัดช่องลม จังหวัดสมุทรสาครกันครับ ก่อนจะไปรับชมคลิป ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ วัดช่องลม หรือวัดสุทธิวาสวราราม ตำบลท่าฉลอม อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองสมุทรสาคร มีอายุประมาณ สองร้อย ปี เดิมวัดแห่งนี้มีชื่อว่าวัดท้ายบ้าน เพราะว่าอยู่บริเวณท้ายสุดของหมู่บ้าน ต่อมาก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็นวัดช่องลม หรือวัดสุทธิวาสวรารามครับ ภายในวัดมีวิหารหลวงปู่แก้ว พระเกจิชื่อดังที่ประชาชนให้ความเคารพนับถือ ภายในประดิษฐานรูปหล่อเหมือนของหลวงปู่แก้ว หรือพระราชสาครมุนี อดีตเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งในสมัยที่ท่านเป็นเจ้าอาวาส ท่านได้พัฒนาพื้นที่และสร้างเสนาสนะต่างๆ จนวัดเจริญรุ่งเรือง ซึ่งภายในวิหารหลังนี้ยังเป็นที่อาศัยของนกนางแอ่นกว่าพันตัว ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากๆ เพราะที่นี่คนเข้าออกเยอะ อีกทั้งยังมีกลิ่นธูปควันเทียนตลอดเวลาแต่นกนางแอ่นก็ยังอาศัยอยู่ได้ ซึ่งในปัจจุบันรังนกนางแอ่นก็ถูกเก็บออกไปหมดแล้วครับ และสถานที่ต่อไปที่เราจะพาไปชม คือโบสถ์ของวัดช่องลมครับ ภายในโบสถ์ประดิษฐานหลวงพ่อหินแดง หรือหลวงพ่อหินแดง สิบเอ็ด นิ้ว พระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะสมัยอยุธยาตอนปลาย โดยที่มาของชื่อหลวงพ่อหินแดง สิบเอ็ด นิ้วนั้น มาจากพระหัตถ์ข้างซ้ายขององค์พระที่มี หก นิ้ว รวมกับพระหัตถ์ขวาอีก ห้า นิ้ว จึงกลายเป็น สิบเอ็ด นิ้วนั่นเอง และภายในโบสถ์นี้ยังมีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังที่งดงาม ให้เราได้เดินชมกันอีกด้วยครับ สถานที่ต่อมาคือพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ ห้า ที่สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติที่พระองค์เคยเสด็จพระราชดำเนินที่ตำบลท่าฉลอม และพระองค์ก็ทรงจัดตั้งให้เป็นสุขาภิบาลแห่งแรกในประเทศไทยครับ และบริเวณริมแม่น้ำท่าจีน ยังมีพระพลาที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่ เก้า ให้เราได้เดินชมอีกด้วยครับ วัดช่องลมตั้งอยู่ที่ตำบลท่าฉลอม อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร ถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีเวลาว่าง ก็สามารถเดินทางมาทำบุญที่วัดแห่งนี้กันได้ครับ ซึ่งวัดนี้เป็นวัดที่สวยงาม และมีบรรยากาศที่ร่มรื่น อีกทั้งยังสามารถนั่งชมวิวริมแม่น้ำท่าจีนได้อีกด้วย รับรองว่าถ้ามาที่วัดนี้ท่านจะอิ่มทั้งบุญและใจอย่างแน่นอนครับ ท้ายนี้ถ้าท่านใดชอบคลิปของเราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งด้านข้างให้ด้วยครับ และถ้าหากท่านใดอยากสนับสนุนทุนทรัพย์ ให้แก่ช่องเรา ก็สามารถกดปุ่มสมัครสมาชิกกันได้ครับ ผมและทีมงาน Dekwat Channel ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ